ผู้ซอยเบิ่งนานนานก็เฮ็ดคลิปมาตั้งสิ2 ปีแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย บางครั้งก็เลียตนเจ้าของเนาะบางครั้งก็อายเนาะโอ้ย แป๊บเดียวสูงนี่ค่ะเพื่อนเอ้ยจะได้กินไหมเนี่ย มัวแต่โม้เนี่ย <laughs> จ้าจึงหาแนวใดมาส่งคุณพี่มากเนาะ ก็เฮ็ดไปทั่วทีบ ก็เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดดเนาะเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดดก็ไม่มีใครมองเนาะ เล่นตนก่อยเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพื่อนเอ้ยจะได้กินไหมเนี่ย มัวแต่โม้เนี่ย <laughs> จ้าจึงหาแนวใดมาส่งคุณพี่มากเนาะ ก็เฮ็ดไปทั่วทีบเมื่อวานแกงนั้นกับเมื่อวานค่ะ วันนี้ก็มาอุ่นกินอีกเนาะ นี่ค่ะ ดูค่ะดูค่ะ ใส่ไอ้ยอดอ่อนๆค่ะมาแกงเปอะค่ะแกงเปอะ ดู นี่ลูกโดดนั่นเลยค่ะ กินลูกโดดหลายจังสุดจุกท้องอัน บักอือน้ำนะคะเด้อบักอือก็ปลูกไว้ค่ะเอาเม็ดไปหว่านไว้ค่ะงามงามค่ะกำลังเป็นลูกค่ะ กำลังเป็นลูก เด็ดจากสวนหมดนะคะ นี่ค่ะ อร่อยนะคะโอ้ย แป๊บเดียวสูงนี่ค่ะเมื่อวาน แกงนั้นกับเมื่อวานค่ะ วันนี้ก็มาอุ่นกินอีกเนาะ นี่ค่ะ ดูค่ะดูค่ะ ใส่ไอ้ยอดอมค่ะอาหารมื้อนี้นะคะ ก็ได้ซื้อแต่ <laughs> เครื่องปรุงเนาะ นี่ค่ะ พวกผักทุกอย่างนะคะ หั่นบางๆค่ะหั่นบางๆก็ใส่เนาะมีผักอีตูน้ำค่ะมีผักอีตูน้ำมีนางรักเนาะมีนางรักแล้วก็มีโดดไปน้ำเนาะ จริงๆหน่อไม้มันก็เผ็ดอยู่แล้วเนาะแต่เราก็คอนเทนต์ดีๆเนี่ย บอกแน่ผู้ใดก็ได้เนาะโอ้ยข่อยละฮะบ่เป็นรูหลวข่อยเมื่อยสุดเหมือน <laughs> เมื่อยเอ้ยจะได้กินไหมเนี่ย มัวแต่โม้เนี่ย <laughs> จ้าจึงหาแนวใดมาส่งคุณพี่มากเนาะ ก็เฮ็ดไปทั่วที่ตะอมค่ะอาหารมื้อนี้นะคะ ก็ได้ซื้อแต่ <laughs> เครื่องปรุงเนาะ นี่ค่ะ พวกผักทุกอย่างนะคะฟักทองก็กำลังเป็นลูกนะคะอยู่หลังบ้านเรานี่แหละค่ะ นี่ค่ะนี่ลูกโดดนะ <laughs> ผู้ใดมักเผ็ดกะ กินลูกเป็นคลิปไว้น้ำเนี่ยมาค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยมาซอยค่ะคลิปไว้น้ำเนี่ยมาค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยมาซอยค่ะผู้ซอยเบิ่งนานนานก็เฮ็ดคลิปมาตั้ง สิ2 ปีแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย บางครั้งก็เลียตนเจ้าของเนาะบางครั้งก็อายเนาะอมค่ะอาหารมื้อนี้นะคะ ก็ได้ซื้อแต่ <laughs> เครื่องปรุงเนาะ นี่ค่ะ พวกผักทุกอย่างนะคะเป็นคลิปไว้น้ำเนี่ยมาค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยมาซอยค่ะ ก็เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดดเนาะเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดดก็ไม่มีใครมองเนาะ เล่นตนก่อยเนี่ยพี่น้องเอ้ย ดูแล้วก็ สีสันก็เนาะ ไม่ค่อยสวยหรอกค่ะแต่อร่อยนะคะ <laughs> ดู กินด้วยกันไหมคะเพื่อนๆคะ เด็ดจากสวนหมดนะคะ นี่ค่ะ อร่อยนะคะโดดไปนั่นเนาะ จริงๆหน่อไม้มันก็เผ็ดอยู่แล้วเนาะแต่เราก็คอนเทนต์ดีๆเนี่ย บอกแน่ผู้ใดก็ได้เนาะโอ้ยข่อยละหาบ่เป็นลูกข่อยเมื่อยสุดเหมือน <laughs> เกิดเป็นวันมาเนาะ วันๆจ้าสิหาอะไรมา ให้คุณมาร์กได้ชื่นชมเนาะ <laughs> ก็เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดดเนาะเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดดก็ไม่มีใครมองเนาะ เล่นตนก่อยเนี่ยพี่น้องเอ้ย ฟักทองก็กำลังเป็นลูกนะคะอยู่หลังบ้านเรานี่แหละ นี่ค่ะนี่ลูกโดดนะ <laughs> ผู้ใดมักเผ็ดกะ กินลูกตะอมค่ะอาหารมื้อนี้นะคะ ก็ได้ซื้อแต่ <laughs> เครื่องปรุงเนาะ นี่ค่ะ พวกผักทุกอย่างนะคะถั่วแดงนะคะเบิ่งในเด้อพี่น้องเลยอย่าเสียเลื่อนผ่านหลายเห็นว่ากระไดกะเบิ่งคลิปให้นางแน่ จะแม่นบ่มีคอนเทนต์ดีๆแน่ บอกแน่ผู้ใดก็ได้เนาะโอ้ยข่อยละหาบ่เป็นลูกข่อยเมื่อยสุดเหมือน <laughs> ถั่วแดงนะคะเบิ่งในเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเสียเลื่อนผ่านหลายเห็นว่าก็ได้ก็เบิ่งคลิปให้นางแน่ จะแม่นบ่มีพริกแกงเผ็ดนะคะ ไม่ได้ใส่พริกเยอะเพราะว่า เผื่อกินลูกโดดเอาใครชอบเผ็ดก็ กินเป็นเม็ดไปเนาะดูนะคะ หั่นบางๆค่ะหั่นบางๆก็ใส่เนาะมีผักอีตูน้ำค่ะมีผักอีตูน้ำมีนางรักเนาะมีนางรักแล้วก็มีถั่วแดงนะคะเบิ่งในเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเสียเลื่อนผ่านหลายเห็นว่าก็ได้ก็เบิ่งคลิปให้นางแน่ จะแม่นบ่มีผู้ซอยเบิ่งนางนางก็เฮ็ดคลิปมาตั้ง สิ2 ปีแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย บางครั้งก็เรียกตนเจ้าของเนาะบางครั้งก็อายเนาะ เด็ดจากสวนหมดนะคะ นี่ค่ะ อร่อยนะคะ ถั่วแดงนะคะเบิ่งในเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเสียเลื่อนผ่านหลายเห็นว่าก็ได้ก็เบิ่งคลิปให้นางแน่ จะแม่นบ่มี ก็เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดดเนาะเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดดก็ไม่มีใครมองเนาะ เล่นตนก่อยเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่ เนี่ยหั่นบางๆค่ะหั่นบางๆก็ใส่เนาะมีผักอีตูน้ำค่ะมีผักอีตูน้ำ มีนางรักเนาะมีนางรักแล้วก็มีสัตว์อัน บักอือน้ำเด้อค่ะเด้อบักอือก็ปลูกไว้ค่ะเอาเม็ดไปหว่านไว้ค่ะงามงามค่ะกำลังเป็นลูกค่ะ กำลังเป็นลูกเพื่อนเอ้ยจะได้กินไหมเนี่ย มัวแต่โม้เนี่ย <laughs> จ้าจึงหาแนวใดมาส่งคุณพี่มากเนาะ ก็เฮ็ดไปทั่วทีเพื่อนเอ้ยจะได้กินไหมเนี่ย มัวแต่โม้เนี่ย <laughs> จ้าจึงหาแนวใดมาส่งคุณพี่มากเนาะ ก็เฮ็ดไปทั่วทีคอนเทนต์ดีๆเนี่ย บอกแน่ผู้ใดก็ได้เนาะโอ้ยข่อยละหาบ่เป็นลูกข่อยเมื่อยซุมื้อนี้ <laughs> อัน บักอือน้ำเด้อค่ะเด้อบักอือก็ปลูกไว้ค่ะเอาเม็ดไปหว่านไว้ค่ะงามงามค่ะกำลังเป็นลูกค่ะ กำลังเป็นลูกคอนเทนต์ดีๆเนี่ย บอกแน่ผู้ใดก็ได้เนาะโอ้ยข่อยละหาบ่เป็นลูกข่อยเมื่อยซุมื้อนี้ <laughs> ผู้ซอยเบิ่งนางนางก็เฮ็ดคลิปมาตั้ง สิ2 ปีแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย บางครั้งก็เรียกตนเจ้าของเนาะบางครั้งก็อายเนาะเพื่อนเอ้ยจะได้กินไหมเนี่ย มัวแต่โม้เนี่ย <laughs> จ้าจึงหาแนวใดมาส่งคุณพี่มากเนาะ ก็เฮ็ดไปทั่วทีพริกแกงเผ็ดนะคะ ไม่ได้ใส่พริกเยอะเพราะว่า เผื่อกินลูกโดดเอาใครชอบเผ็ดก็ กินเป็นเม็ดไปเนาะดูนะคะโดดไปนั่นเนาะ จริงๆหน่อไม้มันก็เผ็ดอยู่แล้วเนาะแต่เราก็ฟักทองก็กำลังเป็นลูกนะคะอยู่หลังบ้านเรานี่แหละ นี่ค่ะนี่ลูกโดดนะ <laughs> ผู้ใดมักเผ็ดกะ กินลูกอัน บักอือน้ำเด้อค่ะเด้อบักอือก็ปลูกไว้ค่ะเอาเม็ดไปหว่านไว้ค่ะงามงามค่ะกำลังเป็นลูกค่ะ กำลังเป็นลูกถั่วแดงนะคะเบิ่งในเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเสียเลื่อนผ่านหลายเห็นว่ากระไดกะเบิ่งคลิปให้นางแหน่ จะแม่นบ่มีพี่น้องเอ้ย เกิดเป็นครีเอเตอร์ ทำยังไงดีเนาะ ผู้ใดมีผู้ซอยเบิ่งนางนางก็เฮ็ดคลิปมาตั้ง สิ2 ปีแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย บางครั้งก็เรียกตนเจ้าของเนาะบางครั้งก็อายเนาะถั่วแดงนะคะเบิ่งในเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเสียเลื่อนผ่านหลายเห็นว่ากระไดกะเบิ่งคลิปให้นางแหน่ จะแม่นบ่มีอัน บักอือน้ำเด้อค่ะเด้อบักอือก็ปลูกไว้ค่ะเอาเม็ดไปหว่านไว้ค่ะงามงามค่ะกำลังเป็นลูกค่ะ กำลังเป็นลูกตะอมค่ะอาหารมื้อนี้นะคะ ก็ได้ซื้อแต่ <laughs> เครื่องปรุงเนาะ นี่ค่ะ พวกผักทุกอย่างนะคะโอ้ย แป๊บเดียวสูง นี่ค่ะ ผู้ซอยเบิ่งนานนานก็เฮ็ดคลิปมาตั้งสิ2 ปีแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย บางครั้งก็เรียกตนเจ้าของเนาะบางครั้งก็อายเนาะเมื่อวาน แกงนั้นกับเมื่อวานค่ะ วันนี้ก็มาอุ่นกินอีกเนาะ นี่ค่ะ ดูค่ะดูค่ะ ใส่ไอ้ยอด เกิดเป็นวันมาเนาะ วันวันจ้าสิหาอะไรมา ให้คุณมาร์กได้ชื่นชมเนาะ เด็ดจากสวนหมดนะคะ นี่ค่ะ อร่อยนะคะเพิ่นคลิปปล่อยน้ำเนื้อมาค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเลยมาซอยค่ะฟักทองก็กำลังเป็นลูกนะคะ อยู่หลังบ้านเรานี่แหละ นี่ค่ะนี่ลูกโดดนะ <laughs> ผู้ใดมักเผ็ดกะ กินลูกอ่อนอ่อนค่ะ มาแกงเปอะค่ะ แกงเปอะ ดู นี่ลูกโดดน้ำเลยค่ะ กิน